อื
เขียนเลขเยอะไม่ค่อยได้
ม
มือมันหยิกๆงอมือมันคนผ่าหัวมาเนาะ
ครับโอ้แม่แล้ว
มันเป็นอัมพฤกษ์ไม่ค่อยดีข้างขวานะ
โอ้ครับ
แม่ก็เขียนหนังสือข้างขวา
โอ้แต่ก็เก่งนะคุณแม่ยังเก่งสามารถคำนวณตัวเลขได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเนาะแม่เนาะ
มันแบบว่า มันสูตรนี้มันไม่ค่อยได้เขียนเพราะทำแทรกแล้วก็ ตลอดชีพเลยอย่างเงี้ยมันสูตรตลอดชีพอ่ะ
อ๋อเป็นสูตรตลอดชีพ
จ้ะมันถึงไม่ได้ทำไม่ว่าเลขออกหวยออกแล้ว ไม่ได้ทำเลย
ครับ
ทำทีเดียวก็จบเลยนอกจากว่าไม่จะทำตัวเด่นเด่นอะไรซื้อสูตรเด่นมาแล้วก็เอามาจับสูตรบนได้ตัวนี้สูตรล่างได้ตัวนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จับในหลักออกมา
โอ้ ครับ
ประมาณเนี้ย
อ
ส่วนืมากมันจะเด่นได้สองตัวบนเป็นสองหลักล่างสองหลักอะไรเงี้ย
ม ครับสูตรนี้ห่วงไหมครับคุณแม่
โอ้ยมีห่วงรถจะตายอยู่แล้วจะได้สูตรเนี่ย
อยากแบ่งปันสูตรใช่ไหม
เพราะบางทีไม่ จ้าแม่ไม่ได้เขียนนะแม่ไม่ได้สอนหรอกแม่จะถ่ายแบบ ไปก๊อปปี้นอกจากจะไปก๊อปปี้ขายเองเด้อ
โอ้ไม่ขายครับแม่เผื่อ
มาซื้อสูตรเลย
FC เขาอยากจะไปเรียนรู้กับแม่เนาะ
มี FC
อืมคุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายผ่าสมองเนาะแม่เนาะ
ได้
เผื่อ FC เขาสนใจครับ
ผ่าสองอย่างเนาะอุปกรณ์เนื้องอกในสมองแล้วก็
โอ้
เยื่อหุ้มในสมองด้วยไง
โอ้รักษาสุขภาพเลยนะคุณแม่
ผ่าออกไม่มีอะไรนะอุปกรณ์หมอว่ามีแต่ตัวเลข
งั้นมีแต่ตัวเลข
พวกทำสูตรนี่มาตั้งแต่ตามสูตรดูสูตรตัวเองมา20 ปีแล้วเนาะ
20 ปี
แต่ก่อนนี้เอาไอ้แถวเดียวมีแค่7 ตัวไงเดี๋ยวนี้มัน28 ตัวมาเพิ่มเติมทำขยายออกเองอ่ะเอ๊ะทำไมมันหวยออกแต่ตัวไอ้ ตัวดับอะไรเงี้ยไม่เลข10 ตัวแม่ก็เลยเขี่ยมาจับคู่หมดเลยแล้วเป็นคู่ในที่มันออกด้วย
ครับที่ว่าถูก
ถ้าไม่
จนซื้อทอง10 บาทนี่สูตรนี้ใช่ไหมแม่
นั่นแหละทอง10 บาทมีบ้านหนึ่งหลังที่ดินหนึ่งถุงนั่นแหละลูก
โอ้
บ้านหนึ่งหลังที่ดินหนึ่งถุง
ครับแต่ว่า
แม่ไม่ตัวนี่หรอก
แต่ว่าก็อยากจะ สอนสูตรอยู่อยู่ไกลกันนะแม่เนาะถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกันนี่จะไปหาอยู่เนี่ยจะไปเรียนสูตรด้วยอยู่ครับแม่
แม่ก็ คุยเก่งคุยแบบไม่นั่นแหละแต่ไม่ขี้โม้ เป็นคนชอบขี้คุยชอบคุยเล่นอ่ะชอบสนุกอ่ะ
ครับก็มันเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะเราก็ไม่รู้มันจะเข้าหรือมันจะหลุดเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้านั่นแหละ
ครับแม่เตรียมตัวเลขไว้ให้ลูกหรือยังครับแม่ครับ
โอ้ยส่งตั้งแต่ FC 2-3 คนที่แม่มีอยู่ในไลน์เนี่ย
โอ้
ดีมากเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้รับไม่ไหวสองเครื่องเมื่อก่อนว่าแม่จะเป็นบ้ารับส่งข้างคนบ้าเมื่อก่อน
นั่นแหละถ้าเกิดรับสายคุณแม่จะไม่ไหวนะครับ
ตอน แต่ก่อนแม่ไม่มีแม่ไม่ทำลายไงแม่โปรธรรมดาไง
ครับเอาแม่
โอ้ยจน
บอกตัวเลขได้ยังครับแม่
ได้เลยจ้ะ
เอาแม่เอาบนก่อนนะแม่นะ
จ้ะ
ครับ
บนแม่ได้ 5 กับ 3 นะ
บนหลักไหนแม่ หน่วยหรือสิบ
มันไม่จำกัดนะ แต่ส่วนมากจะอยู่หลัก 10 นะ
บ่อยไหมแม่ เข้าบ่อยไหมครับ วิ่งนี่เข้าบ่อยไหมแม่
ว่าตัวที่ 5 เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นหลัก 10
วิ่งเข้าบ่อยไหมแม่
แต่ก็ไม่ปักหลักอะ แต่ส่วนมากมันจะอยู่หลัก 10 อะ
เข้าบ่อยไหมครับ
เออ ก็แทบทุกงวดนะ
โอ้
จะไม่ค่อยพลาดนะ
โอ้
แต่ว่าที่จำได้มันเข้ามาแบบว่า ไม่เอาอย่างอื่นสูตรอื่นเลยแหละ
ครับ
ตามสูตรเดียวนี่มันแน่นอน ก็เคยทำอย่างอื่นก็เป็นร้อยๆ สูตรไอ้ทิ้งหมดเลย
โอ้
ไอ้ที่สูตรชั่วคราวนะ
ครับ เอ้า มีตัวไหนบ้างแม่ครับ
โอเคเลย เป็นสูตรหากินเลยอะ
มีตัวไหนบ้างแม่
มี 31 เลยนะ ไม่ใช่เอาเลขไอ้นายกมานะ
ครับ
มันมี 31 ในสูตรพอดีหลักสาม
เอาครับผม ครับผม
จ้ะ 31 35
35
เออ มันมีจับคู่ในนี้ด้วยไงที่ว่า สูตรบนอีกสูตรหนึ่งนะ ไม่ใช่สูตรเดียวนั่น มันสองสูตรได้สองตัว
ครับแม่
สูตรหนึ่งได้ห้า อีกสูตรหนึ่งได้สามไง
แม่คัดมาเลยครับ
ไม่จับใส่กัน จะมี 31 35 53
ครับ
แล้วก็ 54
54 ครับ
55 58 51 57
55 58 แม่เดี๋ยว เดี๋ยว จดไม่ทันครับ 51 5
จ้ะ
55 58 51 แล้วก็อะไรครับ
57 50 เดี๋ยวแม่จะวงให้
57 50 อันนี้บนนะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ 51 หรือยัง
เอาละครับ
เออ แล้วก็แม่วงให้อยู่สามชุดนะ แต่ก็ไม่ บางทีมันก็ไม่ออกอยู่ในตัววงนะ มันวง 31 กับ 35 กับ 55
35 กับ 55
จ้ะ แม่อาจจะพูดผิดนะ มันเป็น 53 มันเป็น 53 นะแม่วง
ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยว FC กลับเอาได้ครับแม่ เอาล่างมีอะไรครับแม่ครับ
ล่างแม่มีไม่ได้ 6 กับ 9 หรอก
6 กับ 9 เนาะ
จ้ะ
ครับ จับคู่ครับแม่
06
0
63
06 03
63
63
68
68
96
96
แล้วก็ 29 49
29 49
39 09 79
39 09 79
แต่แล้วแม่ก็วงให้ 06 68
06 68 ครับ
2979 ที่วงอยู่สี่ชุดนะลูก
2979 โอ้ อันนี้คือล่างเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แต่เอาเลขพิเศษไหม
พิเศษคืออะไรครับแม่
เลขพิเศษแม่เอาไหม
สามตัวเหรอครับ
อยู่ในสูตรเลย เลขพิเศษอะอยู่ในสูตรนั่นแหละ
มีกี่หาง
เลขสามตัว
โอ้
เลขสามตัวสามหาง
ได้ครับแม่
เลขสองตัวนะ ก็ 598
สามตัวจะมี 598 เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
568
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> สามตัวจะมี 598 กับ 568
แล้วก็ 031
598 568 แล้วก็ 031
031 เนาะ แล้วก็แม่นึกก่อน 139 เอาไปสี่ชุด ตัวนี้ยังไม่ลง 139 ตัวนึงลูก เลขพิเศษเด้อ
อันนี้ชุดพิเศษนะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ วง
หางมันก็ 29 92 แล้วก็ 80 นะลูก เลขพิเศษนะ
อะไรนะครับ
2992 ไม่ตัดหางไอ้ชุดนี้ มันเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่แม่ 82 อ่ะ วันนี้มันมา 2 มันมา 92
ครับ แล้วก็ 80
ไปกลับเลย แล้วก็ 80 นี่แหละ เลขพิเศษเลย แต่ก่อนนี้ไม่ให้ 82 อ่ะ มันออก 28 อ่ะ
ส่วนมากจะเข้าเลขพิเศษเหรอครับคุณแม่
มันก็อยู่ในสูตรพอดีเลยลูก แม่ถึงได้กลับไง เออ มัน อ๋อ ชุดนี้มันมีไปกลับอะไรเงี้ย แม่ก็เลยกลับ
สามตัว สามตัวมีวงกลมไหมครับคุณแม่ครับ
ก็กลมได้ค่ะ กลมได้ มันเลขสำคัญอะ เลขพิเศษเขา เลขในสูตรเนี่ยตรงๆ กับสูตรเลย
ตัวไหนครับแม่ วงกลมตัวไหนครับ สามตัว
มันก็พอๆ กันลูก ถ้าพิเศษเลยจริงๆ ก็ 568 ไปลูก
568 นะแม่เนาะ
เออ
เอา อันนี้ก็เป็นสูตรของแม่เล็กนะครับผม แม่เล็กที่ว่าที่ซื้อทอง 10 บาท ทำยังไงถึงจะได้ซื้อทอง 10 บาทแบบแม่เนาะ
จ้ะ โอ้ย มันตะกี้กับตาหวยอะ เดี๋ยวนี้มันดวงมันตก
มันอยู่ที่ดวงเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ มันอยู่ที่ดวงด้วยเนาะ
ครับผม
ยังไงก็อยากจะให้เนาะ ก็เป็นแนวทางเนาะ พอเนาะ
ครับคุณแม่ครับ
จ้ะ ไม่รู้
เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาไปแถวเมืองเลย แถวเอราวัณ เดี๋ยวจะแวะหานะครับคุณแม่
ค่ะ แวะมาหา โทรถามแม่เลย แม่อยู่แต่บ้าน แต่ในวันเดือนข้างหน้าเนี่ยจะเข้าอุโมงค์ทางอุดรเนาะ สองสามงวดทั้งหมดนะ
แม่เล็ก เลขสูตรนะคะเนาะ ถืกจนได้ซื้อทอง 10 บาท โอปอเพิ่นว่า เพิ่นมันนี่แยกบนแยกล่างให้พร้อมเนาะค่ะ เอฟซีชอบก็จั่งตาม บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ เน้นพิเศษอยู่ในนี้ล่ะ รู้สึกว่าสิมีตัวคัดพิเศษอยู่ ตัวคัดชุดพิเศษว่าซั่น งบน้อยห้ามพลาดนะคะ ค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบจั่งตามเด้อพี่น้อง ช่วงนี้สายโทรจะแม่นเนาะค่ะ เลขสูตรคำนวณจะแม่นเป็นพิเศษนะคะ ก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมนะคะเด้อ